สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้เราก็มาฉีดพ่นทางใบและมาตรวจสุขภาพมันครับ แปลงนี้ก็เกษตรศาสตร์ 50 นะครับ อายุ 45 วัน ฉีดครับ นี่ดูครับใบเขียวเข้ม ดูครับนี่น้ำหมัก ขี้หมูครับ เขียวดีครับ ดินทรายขี้เป็ดครับ ใช้81กับ89ไม่ได้ผลผลิตเลยครับ เปียกดีนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ มาดูครับ 45 วันนะครับทรงพุ่มกำลังมาแล้วครับ ก็นี้รอบที่2ครับที่ฉีดทางใบ อันนี้ก็ ยากำลังมาครับ นี่ก็แทกรุ่นกบปุ๋ยไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับทรงพุ่มกำลังมาสวยเลยนะครับ ใบกำลังแบบเขียวเข้มเลยครับ ก็ให้ปุ๋ยก็ ไม่ได้เร่งต้นครับ น้ำหมักขี้หมูบวก0060เห็นไหมครับ นี่เมื่อวานก็ได้ฝนนะครับเมื่อคืนเขาว่าฝนแอบตก นี่ครับตรงนี้ทรงพุ่มใหญ่มากเลยครับ45 วันนะครับ ขามแรง อันนี้ไม่รู้โดนไรดาดเลย แมลงก็ไม่รู้ มีวัวมาลงอยู่ครับแปลงนี่ ถ่ายสวนเนอะเตะต้นรุดหมดครับโอ้โหเลย นี่ครับพาเดินดู วันนี้ก็พามาฉีดปุ๋ย รอบที่2ครับ ต้นก็กำลังสวยเลยนะครับโตไวเลยครับเกษตรศาสตร์นี่ไม่ได้ให้ปุ๋ย เร่งต้นเลยนะครับ ไม่เอาครับเกษตรศาสตร์เพราะว่าต้นเขาโตดีอยู่แล้ว จากการที่สังเกตมาการปลูกรอบที่แล้วครับ ผมจะให้ปุ๋ยตัวท้ายสูงกว่าตัวหน้า ทุกรอบเลยครับผมกดไว้ครับ เดี๋ยวมาดูว่าไม่รู้จะเป็นยังไงนี่กดไว้นะนี่ ต้นยังงามขนาดเลยนี่ ย้อนแสงเห็นกันไหมเนาะเห็นอยู่เลย ดูครับ งามมากเลยครับ ใบ กลางใหญ่ คุมร่องไว้ครับนี่คาดว่าอีกเดือนหนึ่งก็น่าจะ เกือบปิดร่องแล้วครับนี่60 วันก็น่าจะพุ่งกว่านี้แล้วครับนี่ ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูความสมบูรณ์ครับ ความสมบูรณ์ของเขา มองเห็นไหมเนาะ นี่ครับ แตกครับต้องดูทางนี้ตะกี้ย้อน ดูต้นครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ดิน ค่อนข้างเป็นดินปวกครับนี่ เป็นปวกนะครับ เอา8189มาใส่ไม่ไหวครับ ลำต้นครับ คอตาผมพยายามจะให้มันทีๆไว้ครับ สมบูรณ์ครับ กำลังอ้วๆแล้วครับ นี่แถวนี้เป็นปวกเลยครับนี่ ตรงนี้ก็มีออกอาการขาดธาตุอาหารนะครับที่ฉีดมาแล้วนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนี่ตรงนี้นี่เหลืองๆนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่เหลือง 3-4 ต้น นี่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวพามาดูครับจะหายเหลืองไหมฉีดไปแล้วรอบนี้รอบ อีกกี่วันมาตามผลครับ ตรงนี้จะกลับมาเขียวไหม ดูเหลี่ยมนี่น่าจะงามกว่านะครับ เดี๋ยวพาเดินไล่ดูนะครับ ความสม่ำเสมอครับ เดินลอง นี่ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นรอยเนี่ยรอยผมเอารถไถมาแทกแล้วครับ ที่ดูในคลิป มีอยู่ครับ เอารถไถแทกร่องครับ แคบไปนิดครับ ผมว่าถ้ายก130ก็ จะเดินง่ายกว่านี้ครับ103 104ไปเลยครับ อันนี้เมตรยี่ครับ120 เซน ก็ดูครับความสมบูรณ์ดูต้นนี่ ใบกลางใหญ่ดีครับ รับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าถูกใจคลิปนี้ก็เป็น พันธุ์เกษตรศาสตร์อายุ 45 วันครับ ก็มีเป็นใบด่างนะครับ ไม่ใช่ไม่มีแต่ตัวนี้จะทนครับ จะระบาดยากครับ นี่ครับก็มีเป็นนะครับ ทนมากครับ ทนหมายถึงการระบาดนี่ เขาเป็นแล้วเขาการระบาดแพร่กระจายระบาดไปต้นอื่นนี่มันจะน้อยครับ น้อยมากเลยครับ 81 ว่าทนๆ ก็ยังไม่สู้ครับ เกษตรศาสตร์จะดูดีกว่า ก็เราทำไมทำลายก็คือตอนเรามาตัดต้นครับ เราต้องมาคัดต้นที่เป็นทิ้งนะครับ เราจะได้พันธุ์ที่สะอาด เป็นไงครับ สม่ำเสมอดีไหมครับ นี่มาถ่ายสวนแล้วครับ นี่ดูดินนี่ครับ ดินแบบอย่างนี้เลยนะครับ นี่ผมทรายเลยครับตรงนี้ ทรายโป่งๆ นะครับ อันนี้ก็พยายามหามูลสัตว์ ขี้ไก่แกลบอะไรมาใส่ครับ รู้สึกว่าดีครับนี่ เอาขี้ไก่แกลบมาลงครับ พยายามปรุงดินครับ เพราะตรงนี้ดินเป็นดินลอกครับ เป็นนามาก่อนครับ เพราะว่าลอกออก นาเป็นนาสูงครับ ดูดีนะครับนี่ ถ้าใส่ 8189 นี่ไม่ได้นะครับ แถวนี้ หมดเลยครับ ไม่โตครับ แต่เกษตรศาสตร์ยังยืนระยะได้อยู่ครับ โอเคครับ สุดสวนละ กลับก็ดีกว่าครับ กดรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามช่องก๊อฟลูกชาวนาให้ด้วยนะครับ นี่ปุ๋ยเราเปียกโชคดีครับนี่ ปุ๋ยนี่ เปียกดีอยู่นะครับ ยานี่ เปียกทั่วใบเลยครับ เดินดูไร่ทางข้างครับ สังเกตใบใหญ่ขนาดไหนครับ มัน 45 วัน ถ่ายรูปจักบาท 45 วันนะครับนี่ นี่ถ้าไม่เจอแล้งนี่ผมว่าโตไวกว่านี้ครับ นี่ผมปลูกมา 3 อาทิตย์แบบไม่โดนฝนเลยครับ 3 อาทิตย์นี่ เสียบรอฝนเลย 3 อาทิตย์ครับ มาโดนอาทิตย์ที่ 4 ครับ มันแตกตาอยู่ครับ แต่ต้นมันยังไม่เป็นใบ มันแตกเป็นใบนี่น้อยๆ รอฝนครับ คือเขาเกิดดีครับ แล้งก็เกิดครับ แต่ว่ามันไม่เป็นใบออกมาไม่ได้ครับ ยังเป็นแค่ยอด รอเหมือนรอน้ำนะครับ พอได้ฝนมาพุ่งเลยครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะครับ แล้วก็สวัสดีตอนเช้านะครับ ก็ ก่อน ออกไปลุยงาน ขุดมันให้เขาก็ มาฉีดปุ๋ยทางใบมันจากแปลงหนึ่งก่อน หญ้าก็เริ่มมาแล้วครับ เดี๋ยวก็ได้จัดการ ไม่มีปัญหาครับหญ้าอย่างงี้ เอายาถ้ามีแต่ยาอย่างงี้ครับ หน้ามึนหน้ามึนนี่เขาเรียกยาหน้ามึนนี่พวกตีนตุ๊กแกพวก ฉีดตายยากๆนี่ครับ จัดยาใบแคบนะครับ ที่ฉีดทับมันได้ครับฉีดทับเลยครับ ใส่ฮอร์โมนไปด้วยก็ได้ครับ ฉีดทับเดินทีละร่องไปเลยครับ ค่อมมันไปเลย สบายสบายครับ ทีเดียวจบ ถ้ายาแบบนี้ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ